สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่ดันนะครับอ่ะเราก็จะมาแน่นอนแนวที่ 6 น้องๆจะเป็นแนวเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเราก็จะลงโจทย์เรื่อยๆเลยแหละประมาณนี้อ่ะ แน่นอนว่าข้อ 11 ครับน้องๆมาคิดไปตามพี่เลย อันนี้จะเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อนะโอเคนะแล้วก็พวกเสี่ยงโชคอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่าเพชรและพลอยเนี่ยเป็นเพื่อนกันน้องๆนะครับเพชรเนี่ยชอบซื้อกล่องสุ่มมากๆนะครับ ส่วนพลอยเนี่ยชอบลอตเตอรี่อ่ะชอบไม่เหมือนกันแต่ก็ชอบเล่น เล่นเสี่ยงดวงทั้งคู่นะวันหนึ่งทั้งคู่ครับไปดูดวงครับหมอดูทักว่าช่วงนี้เพชรเนี่ยจะมีโชคใหญ่ครับ เพชรก็คือคนที่ชอบกล่องสุ่มนะโชคใหญ่ครับส่วนพลอยช่วงนี้ขาลงยังไม่ควรเสี่ยงโชคครับก็คือให้ผ่านบทช่วงนี้ไปก่อนนะครับ ระหว่างเดินทางกลับเนี่ยเพชรมีความตั้งใจจะซื้อชุดกล่องสุ่ม ชุดใหญ่ไปเลยครับแบบจัดเต็ม เพราะว่าหมอดูทักว่าจะโชคดีนะเพราะเชื่อว่าตนเองเนี่ยดวงดีสุดๆจะต้องได้ของดีแน่ๆนะครับประมาณนั้นส่วนพลอยเนี่ยรู้สึกเซ็งครับเพราะว่าหมอดูทักว่าดวงไม่ดีใช่ไหม แต่ก็พลอยก็อดใจไม่ได้ครับที่จะซื้อลอตเตอรี่เพราะเขาชอบซื้อลอตเตอรี่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ทำก็คือพลอยเนี่ยเขาให้เพชรเนี่ยเป็นคนช่วยเลือกลอตเตอรี่ให้หน่อย2ใบนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย พลอยเนี่ยก็คือถูกรางวัลที่1ครับประมาณนั้นก็คือเพชรช่วยเลือกให้2ใบใช่ไหมโอเคนะอีกใบหนึ่งไม่ถูกนะครับได้รางวัลที่1ได้6ล้านบาทนะครับอีกใบไม่ถูกส่วนเพชรเนี่ยได้กล่องสุ่มไม่ดีเลยครับประมาณนั้นใช่เพชรจึงมาขอส่วนแบ่งเงินรางวัลจากพลอยครับโดยอ้างว่า พลอยเนี่ยที่ถูกได้อะเพราะว่าโชคของตนเองนะประมาณนั้นฉันเป็นคนเลือกให้อะฉันมันเลยถูกไงถ้าฉันไม่เลือกอาจจะไม่ถูกก็ได้นะรางวัลที่1นะครับส่วนตนเองเนี่ยที่ได้กล่องสุ่มไม่ดีเนี่ยก็คือเพราะว่าเหมือนกับใช้โชคไปกับการเลือกลอตเตอรี่ให้กับพลอยแล้วครับถ้าคิดว่า ประเด็นใดเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องที่กล่าวมาเนี่ยน้องว่าประเด็นนี้ในบทความเนี่ยน้องว่าอะไรคือเป็นประเด็นสำคัญนะครับต้องมุมมองแบบหมอด้วยนะเอาละสิ อ่ะอย่างแรกก่อนเลยครับข้อที่1ครับเงินรางวัล6ล้านเป็นของพลอยนะเพราะพลอยเป็นคนซื้อลอตเตอรี่นะถูกลอตเตอรี่จะแบ่งหรือไม่แบ่งให้เพชรก็ได้ครับจะเอาข้อดีแบบหรือข้อ2ครับพลอยเนี่ยก็แบ่งให้เพชรไปเลย 50,000 เพราะว่าเพชรอ้างว่า เสียกล่องสุ่ม 50,000 ใช่ไหมก็จ่ายไปเลย 50,000 โอ้โหเราเก็บได้อีก5ล้านกว่านะครับชดเชยค่ากล่องสุ่มปัญหาน่าจะจบลงด้วยดีนะครับประมาณนั้นก็ชดเชยกล่องสุ่มให้เพชรไปข้อ3ครับ หมอดูคือต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เพื่อนต้องมาทะเลาะกัน ประมาณนั้นโอเคนะคือถ้าหมอดูไม่พักพลอยอาจจะหยิบเองอะไรเองงี้ใช่ไหมประมาณนั้นข้อ4ครับคนยังงมงายในเรื่องโชคหมอดูเพราะระบบการศึกษาไม่สอนให้คนตื่นทำ คนเรายังแยกแยะไม่ได้นะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ประเด็นคือข้อ4แบบหรือข้อ5ครับผลประโยชน์ลงตัวเป็นมิตร ผลประโยชน์ขัดกันเป็นศัตรูหรือว่าเป็นอันนี้หรือเปล่าตอนแรกเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วพอผลประโยชน์ขัดกันเป็นศัตรูหรือเปล่าอันนี้คือน้องลองเลือกอ่ะนะฮะมันก็จะยากนะครับประมาณนั้นยากอยู่โอเคนะ ฮะที่มันยากเพราะว่ามันต้องคิดแบบหมอนี่แหละ 12ครับ โจทย์สั้นๆก็ยากได้เหมือนกันนะ12เขาบอกว่าถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรครับกับนักเรียนที่อยากสอบติดหมอเภสัชแล้วใช้วิธีบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการถวายไข่ต้มหรือวิ่งรอบสนามถ้าสำเร็จนะฮะก็คือถ้าสอบติดก็ค่อยไปวิ่งอ่ะไหนใครเป็นบ้างพี่ว่าหลายคนก็เป็นใช่ไหม ประมาณนั้นอ่ะ เขาถามเลยน้องคิดเห็นอย่างไรครับนี่โอเคข้อที่1ครับ คิดตามหลักความจริงนะคนบนเนี่ยมีหลักหมื่นแต่ว่ารับ สอบได้จริงๆเนี่ยมีแค่หลักพันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับ หรือว่าข้อที่2ครับมันเป็นแผนการตลาดที่แยบยลนะครับเพื่อให้เราสามารถ สินค้าเนี่ยแก้บนสามารถขายได้เรื่อยๆจริงๆอ่ะไอ้เรื่องบนบานเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาสร้างเรื่องราวสร้างสตอรี่ขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าอยากสอบติดต้องบนตรงนั้นนะต้องไหว้ตรงนั้นนะจริงๆมันเป็นแผนการตลาดหรือเปล่าโห ลึกซึ้งไหมประมาณนั้นข้อ3ครับเอ้ยน่าพิสูจน์เหมือนกันนะความจริงพิสูจน์ไปเลยความจริงหมอชอบพิสูจน์ความจริงใช่ไหมแบ่งเลยครับกลุ่มอ่านครับกลุ่มไม่อ่าน กลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มอ่านกลุ่มอ่านด้วยบนด้วยก็คืออ่านกับบนอ่านอย่างเดียวแล้วก็กลุ่มบนแล้วก็บนอย่างเดียวเลยไม่อ่านเลยดูดิคราวนี้แล้วก็มาวัดกันเลยว่าใครจะสอบติดมากกว่ากันนี่ทำสถิติเก็บไว้เลยจะได้แบบรู้ๆผลไปเลยไงแบบข้อ3ไหมส่วนข้อ4ครับสิ่งที่ทำให้สอบติดคือเงินพ่อแม่ที่ลงทุนให้เรียนพิเศษไม่เกี่ยวกับบนแม้แต่น้อยเลยส่วนใหญ่ที่ติดกันนะเพราะเงินเรียนพิเศษทั้งนั้นแหละเพราะนั้นต้องไปขอบคุณพ่อแม่นะประมาณนั้นหรือว่าข้อ5ครับทำเพื่อเป็นขวัญกำลังใจไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่นะก็ฉันอยากจะว่าฉันอยากจะบนเนี่ยนะฉันก็อาจจะอ่านหนังสือด้วยแต่ก็เป็นขวัญกำลังใจเฉยๆน้องสังเกตดูนะก็ว่าเขาใช้คำว่าขวัญกำลังใจนะครับแสดงว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าการทำแล้วมันทำให้สอบได้ใช่ป่ะแต่ว่าเพื่อให้เรามีรู้สึกดีมีขวัญกำลังใจแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเอาข้อไหนดีครับยากอยู่นะ ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยว เราก็ พี่จะเริ่มเดี๋ยวจะค่อยๆเฉลยให้นะครับประมาณนี้อ่ะน้องๆคงจะ <laughs> ชอบไหมแบบนี้ยากดีไหมโอเคนะเดี๋ยวไปคลิปต่อไปกันครับ